สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Chitchat กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Chitchat ขึ้นมาเลยครับ คราวที่แล้วเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวที่ทำให้ช้าที่สุดเนี่ยก็คือการ convert เป็น data ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่ตัว thread เข้าไป ตอนที่ convert เป็น data นะครับ น่าจะทำกันได้ ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค ขอลบตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เรารู้แล้วว่าตัวไหนทำให้ช้า ลบตัวเนี่ยครับ ที่ดึง start time ที่เช็คเวลา ลบออกให้หมดเลย โอเคนะครับ ก็จะเหลือแค่เหมือนเดิมละ แบบนี้ ทำเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีอะไรเลย ก็คือว่าเราก็ใส่ตัว dispatch queue เข้าไป <coughs> ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก่อน image data เลย เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตัวนี้ทำให้ช้านะครับ ก็ใส่เข้าไปแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ จริงๆจะใส่ข้างบนหรืออะไรก็ได้ นี่ผมทำให้ดูคือเฉพาะเจาะจงเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ dispatch queue dot global นะครับ dot user initiate dot async ตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าตัว data เนี่ยมันต้องเอาไปใส่ไว้ตรงตรงดูนะครับ มันต้องมี loop เอ่อต้องมีดูอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใส่ตรงนี้ dispatch queue dot global เอาใหม่นะครับ ขอโทษทีครับ dot user เอ่อ initiate ตัวนี้ dot async ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรง loop do เนี่ยแหละ ลากทั้งหมดแล้วก็ structure reindent นะคราวนี้ถ้าใครอยากจะให้ไฟล์ ยู อาร์ แอล อยู่ข้างบนก็ไปเอาออกไปข้างนอกนะครับ ตัวนี้ก็ cut แล้วก็เอาไปใส่ไว้ก่อน dispatch queue ก็ได้นะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ทำให้ดูเฉยๆว่าจะทำอะไรก็ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราเป็นคนออกแบบ นะในนี้หลังจากทำเสร็จ image data เสร็จ ตัวที่ทำให้ช้าที่สุดแล้วเนี่ย ที่เหลือก็เอามารันใน main thread เหมือนเดิมนะครับ ก็ dispatch queue main async นะตัวโค้ดก็ใส่ไว้ตรงนี้ คร่อมไว้ในนี้ นี่นะครับ แล้วก็ structure reindent เสร็จแล้วทุกอย่างก็อยู่ในนี้หมด นะพอทำเสร็จก็ convert เป็น image แล้วก็ใส่เหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับ ลองรันดู เป็นยังไงบ้าง นะเราสามารถใช้ thread ได้กับ เกือบทุกๆอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ตอนไหน เห็นไหมครับ นี่ก็สามารถลากได้ นะเอาให้ดูใหม่นะครับ มันก็จะไม่ delay ละ เห็นไหมครับ ลากได้ทันทีเลย เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ แล้วรูปก็ ค่อยๆออกมานะเพราะเราใส่ thread เข้าไปแค่ตรงตอนที่โหลด image นะครับ ลองเล่นดูถ้าใครมีรูปเยอะๆเนี่ยจะมองเห็นชัด นะครับ จริงๆก็น่าจะเสร็จละ แต่คราวนี้มันจะมีปัญหาอีกคือสมมุติว่าข้อมูลเราเยอะๆเนี่ยหลายๆหน้า พอเรา ใช้ reuse cell นะครับ ตัวนี้เป็นการ reuse cell เอาเซลล์เก่ามาใช้ มันก็จะเกิดการ พอเอามาใช้ทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะไปโหลด Data ทีหนึ่ง ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเนี่ย เนื่องจากเซลล์เรา reuse เนี่ย มันอาจจะเกิด error ขึ้นได้นะครับ คือภาพมันอาจจะออกผิด มันโหลดไม่ทันนะครับ ทำให้มองแล้วงง นะครับ ผมจะบอกวิธีแก้แล้วกัน ต่อไปใน ในคลิปหน้า คือ วิธีแก้มันมีหลายวิธี เช่น อาจจะเป็นตอนก่อนหน้านั้น คือลดการโหลดให้มากที่สุดนะครับ เช่น เอามาเก็บไว้ใน array ก่อน โหลดมาเก็บไว้ใน array แล้วก็เช็คดู if มันเป็น new ค่อยค่อยโหลดใหม่ ถ้ามีอยู่แล้วก็ดึงเอามาใช้อะไรประมาณนั้นนะครับ เหมือนที่เคยทำไปก่อนหน้านั้น หรือว่า จะใช้ cache ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะสอนวิธีใช้ cache ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itec software ดอท co ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช itec software th หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้